สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาทองพี่น้อง มาให้อาหารปลาทอง มาเบิ่งกันพี่น้อง มา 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 งามบ่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มันสิให้อาหารปลาเด้อพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อ มันสิแล่นมาบ่ มันสิแล่นยาดกันบ่พี่น้อง มันจะหิวบ่ อู้ หิวอีหลีเด้นี่ ปลาหิวแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เทอาหารลงมันจะมาแหบกิน ตัวสีทองๆ กินดีๆ อ้าปากอันเดียวมันได้สามสี่อัน พุ้นน่ะ กินอาหารเป็นตาฮักแท้ เนาะ เห็นบ่ กินอาหารเก่งแท้ ปากเพิ่นกว้างๆ แหม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปากเพิ่นกว้างๆ นี่กินดีดีเด้ อาหารอ้าเอา อ้าเอา แต่ว่าหางนกยูงมาฮู้ว่ามันปากมันน้อยมันใหญ่ กินเยอะๆ บาดนี่ มันบ่ได้กินอาหารหั้นใดดอก มันจ่อยๆ อุ๊ย จิ้งเหลน จิ้งโกะ จิ้งโกะ พี่น้อง มันเห็นอาหารแล้วมันยิงยางยิงยางอยู่เนาะ มันหิว กินเหยื่อ พี่น้อง นี่ก็มาซ่อนอยู่พี้ งาม นั่งเบิ่งปลา นั่งเบิ่งปลา ปลา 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 หมดไป หมดไป กินให้มันอิ่ม กินเยอะๆ อย่าให้ท้องแตกก็แล้วกัน โอ้ ปลาทองนี่มันสิกินปลาหางนกยูงบ่บุนี่ แซ่บๆ ปลาทองสวยอีหลีเด้พี่น้อง หามาเลี้ยงเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังเนาะ รูปร่างมันก็คือปลาเข็งนี่แหมพี่น้อง แต่ว่าหางมันสวย มันบ่คืออันหมู่ปลาทอง หมู่ท้องใหญ่ๆ หางอันคือไม้ฟอยเด้พี่น้อง สวยงามอลองชอง สวยงามอร่องช่อง มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิป มาเบิ่งปลาทองกันเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ